ใจ ที่ยอมรับใช้อารมณ์ เจ้าจึงสานสมเหตุเพราะอารมณ์ไว้เอง ใจ เปลี่ยนได้หลายประเด็น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเช่นความรักนั้นสวรรค์จึงเบนเบี่ยงไป แล้วจะมีรักไว้ทำไม ไร้ความจริงใจก็แล้วกันไปแค่นั้น ไม่รักทำไมปิดไว้ลวงกันสวรรค์เบี่ยง แค่เพียงช้ำนิดเดียวเองยังไม่ตาย ดวงวิญญาณถ้าไร้เธอขาดเธอก็คงเสียดาย ความเป็นชายมันสอนใจทำนงเอาไว้หน่อยสิ ความเย็นชาเจอน้ำตาประท้วงอ่อนใจทุกที รักมีแต่ ปวดร้าว สุดจะเหงาเพราะเราลืมกันสวรรค์เบี่ยง ดวงวิญญาณถ้าไร้เธอขาดเธอก็คงเสียดายความเป็นชายมันสอนใจทำนงเอาไว้หน่อยสิ ความเย็นชาเจอน้ำตาประท้วงอ่อนใจทุกที รักมีแต่ ปวดร้าวสุดจะเหงาเพราะเราลืมกัน สวรรค์เบี่ยง จะทวงเอาความรักเรากลับคืนจากใครไหนดี ชายชาตรีมีน้ำตาถามว่าใครช้ำมากกัน ใจคนเองจนไว้เอียงเบี่ยงไปเบี่ยงมาทุกวัน ชีวิตเรามัน สั้นนัก สุดที่รักขอจงคืนมา สวรรค์บอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราเป็นคนจนนะคะ เราก็ต้องแต่งงานกันอย่างคนจน แล้วก็มีเรือนหออยู่แบบคนจนๆเนี่ยแหละค่ะ เออ ลินว่าเรารีบกลับดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ปล่อยให้ยายนาทำของความชำร่วยอยู่คนเดียวอะนะคะไป
ครับจ้ะ
เอ๊ะป่านนี้แล้วทำไมสองคนนั้นยังไม่กลับนะลูก
เมื่อสบายดีแล้วก็ไป ให้พ้นจากชีวิตของพ่อไปสักทีได้ไหม
คุณคาวี ขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะ ถ้าคนเจ็บไม่ใช่ดิฉันน่ะคุณพ่อคุณจะต้องเดือดร้อนมากกว่านี้
นี่คุณกำลังจะบอกผมใช่ไหมว่า พ่อผมน่ะโชคดีที่เจอเจ้าทุกข์อย่างคุณ แล้วไอ้เงินที่เสียไปล่ะ เวลาที่เสียไปสังขารที่เสียไป อะไรต่อมีอะไรที่เสียไปอีกหลายอย่างนะ ก็ไม่ใช่เพราะเจ้าทุกข์สาวๆอย่างคุณเลยฮะ
ดิฉันขอร้องนะคะคุณอย่าได้พูดอย่างนี้อีกนะถ้าคุณพูดนะคะดิฉันจะเอาเรื่องคุณว่าหมิ่นประมาทนะคุณคาวี
<laughs> เชิญ ผมชอบอยู่แล้วไอ้เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย นี่คุณ <laughs> ผมยังจำได้เสมอนะถึงเด็กสาวกระโปโลคนหนึ่งที่เขามาวิ่งเพ่นพ่านในสนามบ้านของผมนะฮะ
พี่ลินคะน้าว่าเรากลับกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้เท่าทันคุณ คุณจับคนหนุ่มไม่ได้หันมาคว้าคนแก่ใช่ไหม
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแกจะเลวทรามหยาบคายถึงขนาดนี้
ผมพูดความจริง
ความจริงของแกคนเดียว แกรู้ไหมว่าคุณลีลาเป็นแขกของพ่อ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวร้าว เสียแรงที่ส่งไปเรียนข้ามน้ำข้ามทะเล แต่ไม่มีมันสมอง ไม่มีมารยาท
ไม่จำเป็น ผมไม่จำเป็นต้องใช้มารยาทกับผู้หญิงประเภทนี้หรอก
ผู้หญิงประเภทไหน แกพูดให้ดีๆนะคาวี
จะผู้หญิงประเภทไหนซะอีกเล่า ก็ประเภทหญ้าอ่อนๆที่พร้อมจะเสนอตัวให้โคแก่ๆเคี้ยวสิครับ
คาวี แกออกไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้นะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนไป
ไม่ไป ที่บ้านนี้มันบ้านของผม คนอื่นที่ต้องไป บ้านของผมอ่ะผมมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
ชิลินคะ
เฮ้ย
เรากลับกันเลยค่ะ
ผมเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะดิฉันเข้าใจคุณค่ะ
งั้นผมไปส่ง
อย่าดีกว่าค่ะเรากลับกันเองได้
ไม่ได้ครับผมจะไปส่ง เชิญ
ขอบคุณค่ะ
น้องประนองซะให้พอ ไปเลยไม่ต้องโกงต้องกินมันแล้วไป จะรีบไปไหน จะรีบไปไหนแล้วคุยกันก่อนดิ
ปล่อยได้ไหมพี่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณแล้วนะ
จนป่านนี้ยังจะหวงเนื้อหวงตัวอีก แต่จริตไม่เข้าเรื่อง ไปขึ้นรถมีเรื่องจะคุยด้วย
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
จะไปดีๆหรือไม่ไปฮะ
ไม่ไป
เอาสิจะให้ฉันเข้าไปในบ้านเธอไหมเล่า จะได้ไปโพธนาให้หมดเลยว่าเธอเป็นอะไรกับฉัน มีใครมาช่วยแล้วนะไม่ต้องมองหรอกตำรวจแถวนี้ไม่มีแน่ๆ ไปขึ้นรถ
เจ็บนะ
ก็ขึ้นดีๆไปสิ
โอ๊ย บ้า
ใจ ที่ยอมรับใช้อารมณ์ เจ้าจึงสะสมเหตุเพราะอารมณ์ไว้เอง ใจ เปลี่ยนได้หลายประเด็น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเช่นความรักนั้น